ในวันที่พวกเราเริ่มต้น พวกเราเริ่มต้นจากความว่างเปล่า พวกเราเริ่มต้นจากความยากลำบาก มันไม่ได้เริ่มต้นจากสิ่งที่มันมีสมบูรณ์อยู่แล้ว และก็ไม่ได้เริ่มต้นจากความสุขสบาย เพราะอะไรครับ การสร้างชีวิตมันหมายถึงการที่เราไม่ได้มีอะไรเลยในชีวิต เราถึงได้เริ่มสร้าง เพราะฉะนั้นทุกคนเริ่มต้นด้วยแบบแผนเดียวกัน นั่นก็คือความว่างเปล่า และก็ความยุ่งยากความเหน็ดเหนื่อย แต่คนที่สามารถที่จะก้าวผ่านไปได้ คือใครครับ คือคนที่ไม่ลดละความพยายาม วันนี้ผมอยากที่จะให้พวกเรานะครับ บอกตัวเองอยู่เสมอ การเริ่มต้นวันนี้ ถึงแม้มันจะยังไม่มีภาพที่สวยงาม แต่วันหนึ่งเมื่อเราพยายามเราทุ่มเท เราอดทน ทนต่อคำดูหมิ่นเหยียดหยาม ทนต่อการบาดเจ็บอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราผ่านไปได้ ภาพความสวยงามมันจะเริ่มก่อเกิดให้เรา ทุกอาชีพครับ มันเป็นแบบนี้หมด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็นั่งอยู่บริเวณถนนภายในโค้งหนองนานะครับริมบ่อน้ำนะครับ คนละมุมกับที่ผมได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมมาตลอดนะครับ บริเวณนี้จะอยู่ใกล้ๆกับต้นมะม่วงกระล่อนนะครับทำเก้าอี้ไม้เสร็จก็เอามาวางถ่ายรูปได้นะครับ พอดีเห็นท้องไร่ท้องนานะครับมันนั่งแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศมันสวยงามนะครับ ก็เลยอยากที่จะนั่งบริเวณนี้แล้วก็ถ่ายทอดภาพด้านหลังให้ท่านผู้ชมได้เห็นความเขียวขจีของท้องไร่ท้องนานะครับ เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูฝน วิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรคนไทยนะครับ นั่นก็คือการทำไร่ทำนา ก็ขอให้ปีนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ขอให้พืชผลทางการเกษตรของพี่น้องคนไทย ให้ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ และที่สำคัญก็ขอให้ได้ราคาที่ดีนะครับ เพื่อที่พี่น้องประชาชนจะได้มีเงินมาใช้จ่าย จะได้มีเงินมาใช้หนี้ใช้สินนะครับ สำหรับภารกิจเช้านี้นะครับที่โคกหนองนา หลังจากที่มาโคกหนองนานะครับก็ทำการบานอาหารให้กับ ลูกปลาทับทิมที่อยู่ในกระชัง เสร็จแล้วก็มา ตรวจสอบดูที่ดักกุ้งนะครับที่ดักกุ้งดักไว้นะครับเผื่อจะได้ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวทั้งปลานิลนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ทยอยที่จะ ดักเอาปลานิลที่อยู่ในท้องนา เอาเข้ามาสู่กระชังนะครับเพื่อที่จะขุนเพื่อที่จะเร่งให้ปลานิลได้เติบโตนะครับ หลังจากที่ได้มีเวลาในการที่จะเดินสำรวจ โคกหนองนาตัวเองนะครับ มันก็มี ความคิดมี ไอเดียอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลาแหละครับ นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่พวกเราจะได้รับหลังจากที่พวกเราเริ่มพัฒนา สำหรับวันนี้นะครับมี FC มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยให้คำแนะนำให้มุมมองนะครับ ในการที่เราจะเริ่มต้นชีวิตเนี่ย จะทำอย่างไรดีเพราะว่ามันเริ่มต้นยากมากเลย ลองผิดลองถูก ก็ยังไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ จะเอากำลังใจอะไรดีอยากให้คุณหมอให้กำลังใจนะครับ ผมคิดว่าวันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ หลังจากที่ผมได้อ่านคอมเมนต์ของท่านผู้ชมนะครับหลายๆคน ได้บอกเล่าเรื่องราวนะครับว่า ในช่วงที่เกิดโควิด การทำมาค้าขายยากมากนะครับ เสร็จแล้วตั้งแต่โควิดมาจนถึงวันนี้ยังไม่ฟื้นเลยนะครับหลายๆคนนะครับ พอผมได้อ่านคอมเมนต์ผมก็ อยากที่จะให้กำลังใจไปถึงพวกเราทุกคนนะครับ สิ่งหนึ่งพวกเราต้องเข้าใจนะครับและบอกตัวเองอยู่เสมอ ในวันที่พวกเราเริ่มต้น พวกเราเริ่มต้นจากความว่างเปล่า พวกเราเริ่มต้นจากความยากลำบาก มันไม่ได้เริ่มต้นจากสิ่งที่มันมีสมบูรณ์อยู่แล้ว และก็ไม่ได้เริ่มต้นจากความสุขสบาย เพราะอะไรครับ การสร้างชีวิต มันหมายถึงการที่เราไม่ได้มีอะไรเลยในชีวิตเราถึงได้เริ่มสร้าง เพราะฉะนั้น ทุกคนเริ่มต้นด้วยแบบแผนเดียวกันนั่นก็คือความว่างเปล่า และก็ความ ยุ่งยากความเหน็ดเหนื่อย แต่คนที่สามารถที่จะก้าวผ่านไปได้ คือใครครับ คือคนที่ไม่ลดละความพยายาม วันนี้ผมอยากที่จะให้พวกเรานะครับ บอกตัวเองอยู่เสมอ การเริ่มต้นวันนี้ ถึงแม้มันจะยังไม่มีภาพที่สวยงาม แต่วันหนึ่งเมื่อเราพยายามเราทุ่มเท เราอดทน ทนต่อคำดูหมิ่นเหยียดหยาม ทนต่อการบาดเจ็บอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราผ่านไปได้ ภาพความสวยงามมันจะเริ่มก่อเกิดให้เรา ทุกอาชีพครับ มันเป็นแบบนี้หมด ทำไมผมถึงนั่งอยู่ตรงนี้บริเวณนี้ท่านผู้ชมได้เห็น วันที่ผมได้เริ่มต้นทำโคกหนองนา ไม่มีภาพบรรยากาศแบบนี้หรอกครับ มันไม่สามารถที่จะมานั่งแบบนี้ถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมได้เห็นหรอกครับ แต่ด้วยความที่ผมเฝ้าเพียรพยายามอดทน ทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามากระทบ แล้ววันนี้เป็นอย่างไรครับท่านผู้ชม ภาพบรรยากาศแบบนี้ มันไม่ได้หาง่าย เพราะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะไปนั่งถ่ายรูปได้ สถานที่ที่เราจะไปถ่าย สัตว์มีพิษอะไรต่างๆขนาดไหน แต่พอวันนี้พื้นที่ตรงนี้มันถูกปรับเปลี่ยน มันถูกเตรียมพร้อมสำหรับการที่จะใช้ในการเดินเที่ยวในการที่จะพักผ่อนหย่อนใจ ภาพความสวยงามมันถึงได้เริ่มเกิดไงครับ วันนี้พวกเราต้องบอกตัวเอง ถ้าเราอยากได้ภาพที่สวยงามในอนาคต สิ่งที่พวกเราต้องสร้างคืออะไร สร้างจากภาพที่มันว่างเปล่านั่นแหละ ค่อยๆต่อจิ๊กซอว์ ค่อยๆที่จะเขียนระบายสีในสิ่งที่พวกเราอยากเห็น อย่างผมมาทำโคกหนองนาวันนี้ ผมมีความคิดที่จะพัฒนาปรับเปลี่ยน มีความคิดที่จะวางแผนในการที่จะทำตรงนู้นตรงนี้ แต่ถามว่าภาพเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะเห็นได้หรอครับ หรือแผนงานต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับ ถ้าพวกเราไม่สามารถที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งได้ พอผมเริ่มปรับปรุงโคกหนองนาเสร็จ มันก็เริ่มมีจิ๊กซอว์ที่เราวางไว้ ว่าเราอยากที่จะเห็นภาพอะไรต่อ เพราะฉะนั้น มันต้องเริ่มที่จะมีก้าวแรก เมื่อเรามีก้าวแรก มันก็จะมีก้าวที่สองก้าวที่สามแต่วันนี้พวกเราจะมีก้าวที่สองก้าวที่สามได้อย่างไร ถ้าวันนี้พวกเราไม่เริ่มที่จะตัดสินใจลงมือทำในก้าวที่หนึ่งของพวกเรา เพราะฉะนั้นผมฝากไปถึงพวกเรานะครับว่า ในการที่เราจะเริ่มต้น ในการที่เราจะวางแผนชีวิต ในการที่เราจะพัฒนา ในการที่เราจะสร้างอนาคต สร้างชีวิตของพวกเรา มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆหรอกครับ แต่มันเกิดขึ้นจากการที่เราตัดสินใจและลงมือทำถามว่าวันนี้แต่ละคนเหนื่อยยากแค่ไหน ความยากลำบากเป็นอย่างไร จังหวะชีวิตที่จะก้าวเดิน แต่ละคนผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะครับ แต่มันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะผ่านมาแค่ไหน เราต้องรอจังหวะเป็น เราต้องดูจังหวะให้ออก ว่าเราควรที่จะทำอย่างไร ถ้าเราวางแผนชีวิตเราได้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันก็จะไปตาม step ที่พวกเราวางแผน เพราะฉะนั้นการที่พวกเราจะเริ่มในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง พวกเราต้องรู้นะครับว่า วันนี้เราต้องตัดสินใจที่จะลงมือทำตัดสินใจที่จะกล้าที่จะทำในสิ่งที่แตกต่าง กล้าที่จะยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นทุกคนดีแล้วครับที่คิดที่จะเริ่มต้นนับหนึ่ง แต่สำคัญต่อไปก็คือก้าวต่อไปที่พวกเราจะเดิน เราต้องเริ่มที่จะสตาร์ทเครื่องให้ติด เมื่อเราสตาร์ทติด อนาคตเราก็จะเริ่มวิ่งฉิวแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมให้กำลังใจสำหรับทุกๆคนนะครับ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ